เดี๋ยวนะ รถถอย ครับสวัสดีครับมาพบกับช่อง อ้ายโตพาเลาะครับ ที่ถนนข้าวเหนียว วันแรกครับ ปาร์ตี้โฟมปาร์ตี้โฟม นำโดยสองดวง เขาเสื้อกันฝน
สวัสดีค่ะ
ถนนข้าวเหนียววันแรกครับ
สวัสดีกันรอบที่3แล้วนะคะ
ยิงสาวเลยยิงสาวเลยเอายิงสาวเลย โอ้ เอาเดือดร้อนเจ็บปะ เฮ้ยย่างไปเลยเพิ่มคนนะ
So what did we do up next? Hey, hello. <laughs> You want to be part of our human waves? Because like we've got the human waves upcoming right here.
กิน
For those
โรตีวะ
whoever standing here, walking right here at the top of the street.
กี่วะแม่ กินโรตีวะ
It's very simple. We just like
กี่วะ ว่าไง
the team like tourists can try and
เดี๋ยวถนนข้าวเหนียว
the
นะคะสปอนเซอร์ค่ะเปิดตัววันนี้กันแล้วนะคะ น้องใหม่ล่าสุดเลยค่ะ แจกให้กับทุกท่านได้ทำงานชิมฟรีด้วยเป็นแตงโมเบอร์รี่นะคะเสิร์ฟค่ะให้ถึงมือเลยด้านหน้าบูธนะคะสำหรับใครที่เหนื่อยค่ะจากกิจกรรมตลอดทั้งวันนะคะอยากจะเพิ่มเติมความสดชื่นไปถนนข้าวเหนียวนะคะ มาร่วมสร้างประวัติศาสตร์ค่ะกับคลื่นมนุษย์นะคะประจำวันที่ 13 เมษายนไปพร้อมๆกันที่ด้านหน้าเวทีสปอนเซอร์กันได้เลยนะคะ
เม้งเม้ง
อีกสักครู่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะมีสัญญาณส่งตรงมาจากที่โซนบริเวณเวทีกลางนะคะ
ยิงแค่เสาเลยเสาเสา เสายิงแค่เสาเลยเสาเสา
เพราะฉะนั้นแล้วค่ะท่านไหนนะคะที่อยู่ด้วยกันบริเวณด้านหน้า สามารถค่ะ standby เลือกจุดจับจอง
เออเดี๋ยวเติมให้
ลำโพงซ้ายและก็ลำโพงขวากันได้เลยนะคะเตรียมพร้อมค่ะสำหรับนะคะ
เสานี่